สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับรายการคิดดีสังคมดีทางสถานีโทรทัศน์ TNN 2 ท่านผู้ชมครับ ในสถานการณ์ ของไข้หวัดโควิดแน่นอนว่า ผลกระทบที่เกิดจากเมืองไทยเนี่ย ได้รับผลกระทบทุกภาคส่วน โดยเฉพาะด้านเศรษฐกิจก็เป็นปัจจัยที่มีความสำคัญนะครับพอพูดถึงด้านเศรษฐกิจแน่นอนว่ารายได้ของประเทศส่วนหนึ่งก็มาจาก การท่องเที่ยวเมื่อพูดถึงการท่องเที่ยวเนี่ย ประเทศไทยก็มีเมืองการท่องเที่ยวในทุกภูมิภาคนะครับ แต่ถ้าพูดถึงภูเก็ตแน่นอนครับว่าภูเก็ตเนี่ยเป็นจังหวัดที่สร้างรายได้อันดับต้นของประเทศนะครับแต่เมื่อเกิดภาวะเรื่องของไข้หวัดโควิดแน่นอนว่า เป็นผลกระทบที่ตามมาในเรื่องของนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเมืองไทยกระทั่งวันนี้เนี่ยรัฐบาลก็มีโครงการเรื่องของ Phuket Sandbox นะครับวันนี้ เราจะสนทนาในเรื่องของการเปิด ประตู Phuket Sandbox นะครับก็มาติดตามสถานการณ์ของ Phuket Sandbox เป็นไงวันนี้แขกรับเชิญได้แก่คุณอัญชลี วานิชเทพบุตรนะครับซึ่งอดีตท่านก็เป็นเลขาธิการนายกรัฐมนตรีนะครับสวัสดีครับคุณอัญชลีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ วันนี้ก็มีโอกาสได้สนทนากับเจ้าของบ้านนะครับ <laughs> สภาพ
ด้วยความยินดีค่ะ
ของบ้านภูเก็ตเป็นไงครับวันนี้
ภาพรวมของภูเก็ตตอนนี้
ครับ
ในแง่ของ Phuket Sandbox นะคะ เราก็เปิดเมืองมาตั้งแต่วันที่
ครับครับ
1 กรกฎาคมค่ะจนกระทั่งถึงวันนี้ก็ประมาณ
อ๋อครับ
2 เดือนเต็มแล้วนะคะพี่พี
ครับแล้วมีการเปลี่ยนแปลงอะไรสภาพที่ ดีขึ้นบ้างไหมครับ
ถ้าโดยหลักแล้วเนี่ยค่ะนักท่องเที่ยวมาวันนี้อยู่ร่วมประมาณ 26,420 คนนะคะจนกระทั่งสิ้นสุดเมื่อวันที่ 30 สิงหาคม
ครับครับ
แล้วก็ มีความเคลื่อนไหวคือเศรษฐกิจก็จะดีในระดับที่เราคาดหวังไว้ เราเพียงแต่ไม่ได้คาดหวังว่าจะฟู่ฟ้ามากมายนะคะเพราะว่ามันเท่ากับการซ้อมเมืองที่เราจะเปิดเมืองรับเอาจริงๆก็คงจะเป็นปลายปีอะค่ะแม้นกรกฎาสิงหากันยาเนี่ยก็จะเป็นการเปิดเมืองโดยเฉพาะยิ่งเดือนหนึ่งก็ประมาณสัก
ครับ ครับ อ๋อนี่ ครับ
20,000 กว่าคน 20,000 กว่าคนเพื่อให้พี่น้องประชาชนในจังหวัดภูเก็ตเองในฐานะเจ้าของบ้านก็จะได้ปรับตัวได้นะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็วงล้อของเศรษฐกิจก็จะได้พอหมุนได้นะคะแล้วนักท่องเที่ยวเองก็จะได้อะไรนะคะเราจะได้
ครับ
concentrate กับเขาได้ว่าจะเป็นไปในทิศทางนี้แต่ว่านักท่องเที่ยวที่มาก็ประทับใจภูเก็ตนะคะแล้วก็ดูมีความมั่นใจกับพวกเรามากพอสมควรโดยภาพรวมตอนนี้ถือว่าผ่านค่ะสำหรับ
ครับ
Phuket Sandbox นะคะ
ครับแล้ววางกลุ่มเป้าหมายที่ผ่านมาเนี่ยจะเน้นเป็นนักท่องเที่ยวแล้วก็เป็นนักท่องเที่ยวต่างประเทศและชาวไทยด้วยไหมครับหรือว่า มีแผนงานในเรื่องของการกระตุ้นยังไงบ้างครับ
ค่ะสำหรับกติกามารยาทของ Phuket Sandbox เนี่ยค่ะเราคิดโดยภายใต้ตรรกะก่อนนะคะเริ่มแรกเลยที่เราคิดกันก็คือ1ทำยังไงให้ ภูเก็ตของเราเนี่ย safe ก่อนแล้วก็คนภูเก็ตต้อง
ครับ
safe ด้วยแต่ในขณะเดียวกันนะคะโรคระบาดโควิดเนี่ยค่ะก็ทำให้ภูเก็ตเนี่ย
ครับ
ต้องเจอสภาพโรคไม่มีสักบาทไปพร้อมๆกัน
<laughs>
16-17 เดือนนะคะ 16-17 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเรา
ครับ
เหนื่อยมากนะคะเพราะว่าภูเก็ตเองเนี่ยทำเศรษฐกิจขาเดียวเลยคือขาท่องเที่ยว
อืม
90 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยค่ะก็หากินกับในวงล้อของเศรษฐกิจท่องเที่ยวทั้งสิ้นนะคะ
ครับ
แล้วโดยเฉพาะยิ่งนักท่องเที่ยวก็เป็นนักท่องเที่ยวจากต่างชาติสักเกือบ 90% เหมือนกันนักท่องเที่ยวไทยที่มาเยือนภูเก็ตเนี่ยค่ะ
ครับ
ยังมีจำนวนน้อยนะคะ ต้องเรียนว่าในปีพ.ศ. 2562 ก่อนเกิดโควิดเนี่ยค่ะเรารับนักท่องเที่ยวทั้งหมดสิ้นประมาณ 14 ล้านคนนะคะแล้วเราทำรายได้ให้กับประเทศประมาณ
อืม
4 แสนล้านบาทค่ะ
ครับครับ
เพราะฉะนั้นเป็นจำนวนมากพอเกิดโรคโควิดมาปังเนี่ยค่ะมัน freeze ทุกอย่างเลยทุกอย่างหยุดนิ่งหมดแล้วก็นักท่องเที่ยวก็หายหมดนั่นหมายความว่าเลือดเราไหลออกหมดตัวเลยค่ะนั้นสิ่งที่เรามาคิดว่าทำอย่างไรให้ภูเก็ตเนี่ยผ่านวิกฤตของโควิดโรคระบาดและโรคไม่มีสักบาทของเราไปได้พร้อมๆกันเลยเป็นที่มาของภูเก็ตโมเดลเมื่อปลายปีที่แล้วปี
ครับ ครับ
63แต่ว่าทางรัฐบาลก็ยังไม่สบายใจก็เราก็คิดโมเดลอื่นใหม่ไปให้อีกก็มาตกผลึกกันที่โมเดลของ
ครับ
Phuket Sandbox นั่นหมายความว่า1ภูเก็ต
ครับ
safe ก่อนคนภูเก็ต safe ก่อนคือการฉีดวัคซีนนะคะจะเห็นว่าภูเก็ตเป็น
อ๋อในเรื่องของการฉีดวัคซีน
ใช่หนึ่งก็คือ
ครับ
เราจะต้องได้ herd immunity ของเราก็คือต้องฉีดวัคซีนประชากรของเราทั้งหมดเนี่ยค่ะต้องฉีดวัคซีนให้ได้อย่างน้อย 70% นั่นหมายความว่าคน
ครับ
400,000 คนก็ต้องฉีดไปประมาณสัก 300,000 กว่าคนอย่างนี้เป็นต้นนะคะแล้วภูเก็ตก็
ตอนนี้ถึงแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะเกินแล้วค่ะเกินเลยหมายความว่าได้ครบกันพอสมควรแล้วค่ะมีภูมิคุ้มกันหมู่กันครบแล้วก็เข็มที่2ก็ทยอยกันไปซึ่งก็มากพอสมควรวันนี้คนภูเก็ตเรากล้าพูดได้ว่าภูเก็ต safe แล้วค่ะเพราะเรามีทั้งภูมิคุ้มกันหมู่แล้วก็แต่ละคนก็มีภูมิคุ้มกันวัคซีนนั่นเป็นข้อแรกที่เราทำกันนะคะข้อที่ 2ก็คือเลือดใหม่ที่จะเอามาเติมเนี่ยต้องไม่มี
ครับ
side effect กับร่างกายเรานั่นก็คือนักท่องเที่ยวที่เราจะรับ เป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติค่ะขีดเส้นใต้ได้เลยนะคะว่าต่างชาติชัดๆเลยที่จะเข้ามาใน
อ๋อ
Phuket Sandbox ของเราได้
ครับ
ต่างชาตินี่หมายความว่าบินมาจากต่างประเทศแต่ไม่ได้หมายรวมว่าคนไทยที่อยู่ต่างประเทศและอยากจะมา
ครับ
Phuket Sandbox คือเข้ามาที่ประเทศไทยเนี่ยก็ถือว่าเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติด้วยนะคะในนิยามของ
อ๋อ
Phuket Sandbox ค่ะนั่นหมายถึงว่านักท่องเที่ยวจะต้องฉีดวัคซีนมาแล้วอย่างน้อย2เข็มค่ะต้องฉีดวัคซีนมา2เข็มทุกคนนะคะและจะต้องทำ test swab มาค่ะ
อืม
ก่อนที่จะขึ้นเครื่องมาเรียบร้อยมีผลรับรองกันชัดเจนและวัคซีนก็ต้องฉีดมาอย่างน้อย 14 วันแล้วเพื่อจะได้มีภูมิคุ้มกันเพื่อจะเข้าเมืองของเรานะคะ
ครับ
เมื่อเข้าเมืองก็มีสายการบินบินตรงมาที่ภูเก็ตค่ะอนุญาตให้เฉพาะที่มีสายการบินบินตรงเข้าภูเก็ตแล้วพอลงที่สนามบินปุ๊บก็ swab ก่อนเลยค่ะก็คือทำ test ไว้ก่อนแล้วก็เราก็เอารถรับรถก็ต้องเป็นชาพลัสนะคะโรงแรมก็ต้องเป็นโรงแรมชาพลัสที่เข้าสู่โครงการนี้ไปด้วยกันคือมีการวางมาตรฐานกันอย่างค่อนข้างรัดกุมค่ะ
ครับครับ
เมื่อพาไปถึงโรงแรมคืนนั้นขอคืนเดียวเองค่ะว่าขอให้นักท่องเที่ยวเนี่ย
อืม
รออยู่ในโรงแรมก่อนเพื่อผล swab ที่สนามบินรุ่งเช้าเราจะทราบผลถ้าผลของคุณเป็นลบ
ครับ ครับ
ก็หมายความว่าคุณใช้ชีวิต 14 วันในภูเก็ตได้เลยค่ะ เราปล่อยให้เที่ยวในภูเก็ตได้เลยนะคะ
เอ๊ะ ปัจจุบันนี้จะมีการใช้ ATK เนี่ยจะเอานำมาชาร์จไหมครับจะได้
ค่ะ
นักท่องเที่ยวจะได้ไม่ต้องรอเป็นเวลา1 วันเนี่ยสามารถรู้ผลได้ทันที
ค่ะทางสบคของภูเก็ตก็มีการคุยกันเรื่องนี้อยู่นะคะเรื่องของ ATK ตั้งใจไว้ว่าเดี๋ยวเราล็อกคือ2เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเริ่มนิ่งแล้วค่ะอาจจะไปทำต่อในเดือนถัดไปยกตัวอย่างเช่นวันนี้ต้องมา
ครับ
swab วันแรกที่ถึงใช่ไหมคะรู้ผล1คืนอันที่ 2ก็คือทุกวันที่5หรือ6
ครับ
swab อีกรอบนึงค่ะ test อีกรอบนะคะแล้วก็สุดท้าย ก่อนกลับอะค่ะ ก่อนครบ14วันก็ test อีกรอบนึงก่อนที่จะปล่อยให้ไปจังหวัดต่างๆในประเทศไทยได้หรือว่าเขาจะไปที่อื่นก็ได้อย่างนี้ค่ะและตรงนี้ค่ะก็เสียค่าใช้จ่ายพอสมควร นักท่องเที่ยวคนหนึ่งเนี่ยประมาณ 8,000 บาท
โอ้
ทั้งหมดนะคะทั้งหมดโดยรอบ 8,000 คือ 2,000 กว่า 2,000 กว่า 2,000 กว่า 3 ครั้งเราก็เลยมีความคิดทางภาคเอกชนนะคะก็มีคอมเมนต์ไปที่สบคกันเพราะว่าต้องยอมรับว่าภาคเอกชนของภูเก็ตเข้มแข็งมากค่ะแล้วก็ทางจังหวัดภูเก็ตเองก็รวมเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันคือฟังพวกภาคประชาชนของเราพอสมควร
ครับ ครับ
ที่ว่าเราต้องทำงานกันอย่างรัดกุมค่ะเพราะว่าถ้าเสียชื่อแล้วมันไม่ได้เพราะเรามันเสียชื่อแล้วมันเสียชื่อทั้งประเทศถูกไหมคะ
ครับ
แล้วก็ถ้าเกิดเรารอดแล้วก็เศรษฐกิจไปได้ดีนะคะเพื่อนๆที่เป็นเมืองท่องเที่ยวก็จะได้รับอานิสงส์นี้แล้วก็ทำแพลตฟอร์มอะค่ะทำเคาะโมเดลเราไปเพื่อจะได้ไปทำได้ซึ่งตอนนี้ก็จะมี7+7 หลังจาก Sandbox ที่ต้องเดิมต้องอยู่ภูเก็ตทั้ง 14 วันแล้วถึงจะไปที่จังหวัดอื่นๆได้ตอนนี้ค่ะรัฐบาลก็เห็นว่าเดือนหนึ่งที่ผ่านไปแล้วเนี่ยทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีไม่ปรากฏว่า มีนักท่องเที่ยวที่ติดโควิดน้อยมากน้อยถึงน้อยที่สุดประมาณ 0.3% เองนะคะ
ครับ
เขาก็เลยขยายยอมขยายพื้นที่ค่ะก็คือไปฉีดวัคซีนให้กับทาง พี่น้องที่เกาะพีพีทางเขาหลักอะไรเงี้ยที่มีเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ก่อนแล้วตอนนี้ค่ะอยู่ภูเก็ต7วันแล้วก็ไปต่อได้เลยค่ะไปต่อไปอยู่อีก7วันที่เขาหลักหรือไปอยู่7วันที่เกาะพีพีหรือว่าที่เกาะลันตาอย่างนี้เป็นต้นแล้วก็ที่เกาะสมุยนะคะก็จะรับช่วงนี้ต่อไปแล้วเกาะสมุยก็จะมีสมุย
อ๋อ ครับ
Seal Route สมุยพลัสต่อจากภูเก็ตไปเพิ่งเปิดไปได้เมื่อประมาณเดือนที่แล้วเนี่ยค่ะ
ครับครับ เมื่อพูดถึงนักท่องเที่ยวที่มาเมืองไทยแน่นอนว่า ในเรื่องของนอกจากมีมาตรการด้านของความปลอดภัยในเรื่องของสุขภาพและเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บแล้วไม่ทราบว่าทางภูเก็ตมีมองมาตรการด้านความปลอดภัยเรื่องของ สภาพสิ่งแวดล้อมหรือบรรยากาศต่างๆที่จะให้ความมั่นใจกับนักท่องเที่ยวตรงนี้มีมาตรการอะไรที่จะมา ครับ
ตลอดระยะเวลา 16-17 เดือนนะคะ เข้าใจว่าธรรมชาติเนี่ยก็ได้คืนความสวยงามให้ภูเก็ตอยู่ค่อนข้างเยอะมากนะคะ
ครับ
แล้วข้อสำคัญที่สุดก็คือมันโดน เลยนะคะมันโดนล็อกไกลๆอะค่ะล็อกไกลๆหมายความว่าคนก็จะไม่พลุกพล่านเพราะว่าจากวันหนึ่งเนี่ยเราเคยรับนักท่องเที่ยววันหนึ่งเป็นหมื่นเป็นแสนคนอย่างเงี้ยค่ะวันนี้เหลืออยู่วันหนึ่งไม่กี่คนนะคะไม่ถึงพันคน
ครับ
เพราะฉะนั้นการกระจายตัวของนักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวตามเกาะแก่งต่างๆหรือว่าไปที่อยู่ที่ชายทะเลอะไรพวกนี้คือเขาก็จะมีความรู้สึกว่าเขาอยากมาพักผ่อนมากเพราะฉะนั้นก็จะอยู่ที่ชายทะเลซะเยอะก็มี
ครับ ครับ
visit เมืองบ้างในเมืองเก่าของเราอะไรเงี้ยค่ะก็จะเป็น
อืม
route ที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนั้นสิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่เราคิดว่า
ครับ
เรารับมือกับธรรมชาติแล้วก็ไม่ได้มีข้อบกพร่องใดๆที่จะทำลายธรรมชาติของเราแต่สิ่งที่เรากำลังเตรียมเมืองเราอะค่ะต้องใช้คำว่าเตรียมเมืองว่าในช่วง3เดือนเนี่ยเราค่อยๆแล้วเราก็จะมีการฝึก
ครับ
เพื่อเพิ่มศักยภาพนะคะของผู้ประกอบการหรือว่าทาง พนักงานโรงแรม หรือว่าพี่น้องประชาชนในชุมชนที่จะต้องช่วยกันออกแบบเราก็พยายามออกแบบดีไซน์ว่า local touch ที่จะเป็นที่ท่องเที่ยวใหม่เส้นทางท่องเที่ยวใหม่ในภูเก็ตนะคะที่ นักท่องเที่ยวมาแล้วต่อไปในอนาคตถ้าเกิดปลายปีการท่องเที่ยวเริ่มดีขึ้นเราไม่ได้หวังว่าจะได้ 100% occupancy เหมือนเดิมนะคะ
ครับครับ
แต่ตอนนี้เราก็คิดว่าถ้าได้เพียงครึ่งนึงจาก14ล้านคนเนี่ยปีหน้าเนี่ยเราได้สัก6ล้านคนนี่เราก็ว่าหรูมากนะคะหรูมาก
หมายถึงปี65ใช่ไหมครับว่าตั้งเป้าไว้นะครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะเพราะว่าทุกปีเราเคยได้14ล้าน12ล้านปีหน้าเนี่ยเราคิดว่า
ครับ
50% พอสมมุตินะคะแล้วเราก็ให้
ครับ
เพื่อสร้างเศรษฐกิจชุมชนแล้วเราก็เลยให้พี่น้องประชาชนช่วยกันลองสร้างรูทนะคะเส้นทางของการท่องเที่ยวในชุมชนก็จะได้กระจายรายได้ไปก็เป็นการเตรียมเมืองนะคะแล้วก็ธรรมชาติต่างๆก็จะไม่ได้ถูกทำลายไปแล้วเราก็จะได้ดูค่ะว่า
ครับ อืม ครับ
ข้อกฎหมายต่างๆที่จะให้รัดกุมเรื่องของการจัดเมืองของเราจะเป็นอย่างไร อีเวนท์ที่จะลงมาเพื่อสนับสนุนการท่องเที่ยวหรือว่าอย่างเงี้ยค่ะก็จะค่อยๆค่อยๆคิดแผนเพื่อจะได้ทันรับในเดือน November พฤศจิกาธันวามกราคมกุมภาจนกระทั่งถึงสิ้นเมษาหน้าสมมติอย่างเงี้ยค่ะก็พยายามกันนะคะทุกคนก็เหนื่อยกันมากเพราะว่า17
ครับ
เดือนเนี่ยโรคไม่มีสักบาทของเราเนี่ยรายได้มันเป็นศูนย์ แล้วพี่น้องประชาชนที่เป็นประชากรแฝงของเราอยู่เนี่ยค่ะตอนนั้นก็
ครับ
ย้ายภูมิลำเนากลับที่เดิม เป็นจำนวนถึง 50,000 กว่าคนนะคะพี่บี
ครับครับ
50,000 กว่าคนซึ่งเยอะไหมก็เยอะงั้นเราก็ต้องเทรนคนนะคะที่จะกลับมาสู่ระบบของการท่องเที่ยวเนี่ยก็ต้องใช้เวลาเพราะว่าการท่องเที่ยวของเรามันการท่องเที่ยวเราต้องการแบบมืออาชีพงั้น
ครับ
skill ของพี่น้องประชาชนหรือว่าพนักงานโรงแรมเนี่ยก็จะต้องมีการกลับมาเพื่อเพิ่มศักยภาพไปในคราวเดียวกันกับพี่น้องประชาชนของเราค่ะ
ครับเมื่อพูดถึงรายจ่ายนะครับแน่นอนว่าในเรื่องของภาวะไข้หวัดโควิดเนี่ย เศรษฐกิจเนี่ยก็จะมีผลกระทบต่อความมั่นคงของรายได้เนี่ยอย่างกรณีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวภูเก็ตแน่นอนว่า ตรงนี้นี่เราจะมีการจูงใจเรื่องของ ค่าใช้จ่ายต่างๆมีส่วนลดมีส่วนจูงใจพิเศษเพราะว่า เป็นการดึงดูดให้เขาเข้ามาหรือเปล่าเพราะว่าเขาก็กำลังทรัพย์อาจจะไม่เหมือนเดิมตรงนี้ก็ จะเป็นมาตรการที่ จูงใจเขามีบ้างไหมครับ
มีค่ะเรื่องนี้ภูเก็ตตระหนักดีค่ะเพราะว่าเราอะไรนะคะภูเก็ตเด็ดทั้งเกาะนี่แบบว่ากระหน่ำ summer sale เลย <laughs> ก็พยายามลดราคากันคือจะเป็นโอกาสของผู้บริโภคเรื่องนั้นก็ได้ค่ะเป็นโอกาสของนักท่องเที่ยวมากเลยขนาดโรงแรมระดับ5ดาวอะไรเนี่ยค่ะ
ครับครับ
ก็ ลดอะไรนะคะค่าห้องพักค่าอะไรลงมาเยอะมากแต่บริการเนี่ยเท่าเดิมนะคะบริการก็ยังดีเหมือนเดิมแล้วก็มีการประชุมร่วมกันระหว่างของสมาคมโรงแรมภาคใต้ของเรานะคะท่านนายกสมาคมหรือว่าสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวของภูเก็ตเอง
ครับ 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 ครับ
ทุกองค์กรเอกชนกว่า 12 องค์กรค่ะก็มาจับเข่าคุยกันแล้วก็ดีไซน์เรื่องเหล่านี้แล้วก็เป็นที่ยอมรับของทุกคนว่าเรา
ครับ ครับ
จะพาภูเก็ตไปด้วยกันแล้วก็พยายามเซตมาตรฐานเหล่านี้ค่ะเพื่อเราจะได้ไม่ dump ราคาแต่ในขณะเดียวกันก็ต้องรักษาคุณภาพได้ก็คือ win-win นะคะให้คนที่มาเนี่ยเขา
อืม
คือเป็นค่า marketing ภูเก็ตไปด้วยเลยหมายว่าลดราคากันแล้วก็นักเที่ยวมาแล้วก็กลับไปก็จะได้ชื่นชมนะคะแล้วก็จะได้เรียกลูกค้าต่อไปได้ดิฉันคิดว่าการดีไซน์แม้กระทั่งเรื่องของการเที่ยวทัวร์ต่างๆหรือว่าการค่าเรือท่องเที่ยวนู่นนี่นั่นนะคะทุกภาคส่วนนะคะก็มายอมรับในกฎเกณฑ์กติกาแม้กระทั่งค่ารถเมื่อก่อนเขาบอกว่าค่ารถของภูเก็ตแพงมากถูกไหมคะค่ารถส่งลิมูซีนรถตู้อะไรเงี้ยค่ะก็มีการพูดคุยกันในระดับ
ครับ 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 อืม
พี่น้องประชาชนกันในผู้ประกอบการ ในส่วนต่างๆนะคะก็พยายามเซตทุกอย่างให้เป็นราคาที่ยุติธรรมแล้วก็มาตรฐานสากลของเราแล้วก็ต้อนรับนักท่องเที่ยวด้วยความเอื้ออารีกันคิดว่า
ครับ
คงจะดีขึ้นเรื่อยๆค่ะพี่บีค่ะ
พอพูดถึงสภาพแวดล้อมแน่นอนแล้วช่วงของนักท่องเที่ยวหายไป จากภาวะโควิดเนี่ย
ค่ะ
ธรรมชาติของสถานที่ของภูเก็ตเนี่ยได้รับการฟื้นตัวเยอะไหมครับ
Perfect เลยค่ะต้องว่า excellent สวยมากค่ะพี่ปี
ครับ
ตอนนั้นนะคะที่ภูเก็ตบูมมากๆเนี่ยตัวดิฉันเองก็เคยอยู่ภูเก็ตมาหมายว่าอยู่ภูเก็ตมาตลอดนะคะตั้งแต่เด็กๆเราเคยเห็นภูเก็ตสวยงามมากถึงมากที่สุดนะคะแล้วตอนที่บูมมากๆก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงซึ่งมัน
ครับ ครับ
เราลึกๆอะค่ะเมื่อสัก 30-40 ปีที่แล้วเราก็มีความรู้สึกว่าแหมถ้าภูเก็ตกลับไปเป็นบรรยากาศเหมือนเดิมได้นะวิเศษนะคะ
ครับ
แล้ว โควิดนี่แหละค่ะ13 เดือนเนี่ยเห็นเลยค่ะ
ความฝันเลยเป็นจริงใช่ไหม
โอ้โหแต่ว่าเศรษฐกิจมันไปไม่ได้นั่นเองแต่ว่าถ้าความงดงามแล้วพี่พีคะต้องเชิญเลยนะคะว่า
ครับ ครับ
จะหาความสวยงามอย่างนี้ไม่ได้อีกแล้วรีบมาเลยค่ะเอาง่ายๆเต่ามะเฟืองขึ้นมาวางไข่ใหม่อะค่ะ
ครับ ครับ
ตามหาดต่างๆของภูเก็ตนั่นหมายความว่าธรรมชาติกลับมาอย่างสมบูรณ์แล้วก็เขารู้สึกpeaceful
อืม ครับ
สงบปลอดภัย
ครับ
ไข่มะเฟืองเต่ามะเฟืองถึงจะกล้ามาวางไข่
โอ้โห
ซึ่งหาดกะลนอย่างเงี้ยหาดไม้ขาวเนี่ยกลับมาได้หมด
นี่เป็นความสมบูรณ์ของธรรมชาติอีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งดิฉันก็ ใช่ค่ะใช่ค่ะสวยงามค่ะสวยงามจริงๆค่ะ
ครับเมื่อมีคำอยู่คำหนึ่งเดี๋ยวนี้ที่ทางโซเชียลก็นิยมคำว่าทิป ไม่ทราบว่าก่อนที่จะภูเก็ตเป้าหมาย ธันวาหรือมกราที่จะ เที่ยวจริงเปิดจริงเนี่ย ช่วงนี้มีการโปรโมทแบบเที่ยวทิปไหมครับเพื่อที่จะ กว่าจะถึงเดือนธันวาก็เป็นการจูงใจให้คนได้มา route ใหม่ๆของทางภูเก็ตเรียกว่าเป็น route ของการเที่ยวทิปก่อนมาเที่ยวจริง
มีแน่นอนเลยค่ะเที่ยวทิปเนี่ยเราชอบก็หมายความว่าให้เขาฝันก่อน <laughs> เอาฉายหนังตัวอย่างให้ดูก่อนอะไรประมาณนี้ค่ะก็ทางฝ่ายของททค่ะทางทก็พยายามช่วยแล้วก็ทางสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวแล้วก็อบจ.ซึ่งก็จะประมาณว่าเราก็จะใช้งบเหล่านี้ร่วมกันนะคะ
ครับ เอา
ทีเซ็ปก็ลงมานะคะของทีเซ็ปเองซึ่งจะจัดการประชุมสัมมนาทางฝั่งของส่วนกลางเนี่ยค่ะก็ได้มาพูดกันถึงเรื่องอีเวนต์ต่างๆที่เราจะจัดรวมกันเพราะฉะนั้นเที่ยวทิพย์เนี่ยจะได้เห็นตัวอย่างกัน จะเข้าใจว่าน่าจะเป็นเดือนตุลาพฤศจิกาค่ะพี่พีเพื่อฉายหนังตัวอย่างว่ามาดูของจริงสิสวยกว่านี้พันเท่าอย่างนี้เป็นต้นนะคะก็เตรียมความพร้อมกันมากค่ะสำหรับเที่ยวทิพย์ของเรานะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ แล้ว ก่อนที่จะ ไปสู่ภาวะปกติเหมือนเดิมเนี่ย ผู้ประกอบการที่เดือดร้อนเนี่ยจะมี การช่วยเหลือเยียวยาอะไรบ้างไหมครับหรือว่าเป็นการร่วมมือกันเองในการช่วยเหลือกัน
ตรงนี้เป็นประเด็นสำคัญมากค่ะเราก็พยายามบอก ทางหน่วยราชการนะคะว่าหนักมากหนักหนาสาหัสมากค่ะจริงๆเลยสำหรับผู้ประกอบการที่ภูเก็ตนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่บอกแล้วว่าทำงานกับการท่องเที่ยวเสียทั้งหมด
ครับ
คนที่เคยมีรถตู้คนที่พวกเอาระดับธรรมดานี่ก่อนนะคะอันนั้นก็
ครับ
รถก็ถูกยึดไปแล้วนะคะ
อ๋อ
ก็ต้องกลับมาฟื้นกันใหม่โดยเฉพาะยิ่งผู้ประกอบการโรงแรมถ้าเป็นผู้ประกอบการชั้นดีเนี่ยค่ะก็ทางธนาคารเขาก็ช่วยเหลือดูแลอยู่แต่ก็อยากจะให้รัฐเนี่ยช่วยผ่อนคลายเรื่องของซอฟท์โลนเรื่องของดอกเบี้ยต่อไปแล้วก็อะไรนะคะ
ครับ
งดต้นจ่ายแต่ดอกหรือว่างดทั้งต้นทั้งดอกออกไปสักปีครึ่งอย่างเงี้ยค่ะเพื่อให้ทุกอย่างมันคืนกลับเข้าสู่วงล้อปกติแล้วคนภูเก็ตเองก็ยินดีที่จะ ใช้หนี้ต่อได้แล้วก็คงจะไม่ทำให้หนี้สูญไปเปล่าๆค่ะอันนี้เป็นสิ่งที่เราเรียกร้องไปทางรัฐบาลเหมือนกันค่ะพี่พี
อืม ครับไม่ทราบตอนนี้ในภาวะของไข้หวัดโควิดแล้วก็ปัญหาของรายได้ที่มีผลเกิดขึ้นเนี่ย เรื่องของอสังหาริมทรัพย์หรือว่า ที่ทางต่างๆของทางภูเก็ตเนี่ย
ค่ะ
มีการลดน้อยเกิดการสนใจที่เข้าไปซื้อมีภาพอย่างนี้เกิดขึ้นบ้างไหมครับ
เอาเข้าจริงตอนที่เขาบอกว่ามีภูเก็ตมีประกาศขายโรงแรมกันมากมายพวกนั้นนะคะแต่จริงๆก็จะเป็นข่าวลือซะเยอะนะคะเพราะเท่าที่
ครับ อ๋อครับครับ
วันนี้เนี่ยก็ยังไม่มีความเคลื่อนไหวตรงนี้มากมายนักค่ะเข้าใจว่าทางต่างประเทศเองก็เข้ามาดูแลทรัพย์สินหมายความว่าจะเข้ามาตรวจเช็คทรัพย์สินจะซื้อขายกันเนี่ย
ครับ อ๋อ
ก็คงยากลำบากไปด้วยเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ยังไม่มีความเคลื่อนไหวที่ชัดเจน
ครับ ครับ
อสังหาริมทรัพย์ธุรกิจก็ยังไม่ขยับเขยื้อนมากค่ะ งั้นคงจะต้องรอฟื้น
อืม
ธุรกิจของการท่องเที่ยวให้ได้แล้วพวกอสังหาริมทรัพย์อะไรพวกนี้คงจะกลับมาอีกรอบนึงค่ะ
ครับครับก็ รอฟังข่าวดีนะครับ
ค่ะจะพยายามค่ะ
ครับ แล้วไม่ทราบว่าจะมี สิ่งที่ฝากไปถึงทางรัฐบาลและก็สิ่งที่เชิญชวนไปถึงประชาชนมีอะไรเป็นพิเศษบ้างไหมครับ
คือคงต้องเรียนพี่น้องประชาชนนะคะเพื่อสร้างความมั่นใจว่าเราก็เดินมาถูกทางแล้วนะคะในการที่เราเปิด โมเดลของ Phuket Sandbox ขึ้นมาแม้เศรษฐกิจในช่วง3เดือนนี้จะยังไม่ถึงไปในระดับล่างมากนักแต่ว่าก็เหมือนกับต้นไม้ค่ะเวลาเราลงปลูกเนี่ยค่ะรากลำต้นจะไปได้ก่อนไม่ใช่ว่าจะมาผลิใบใหม่ได้เลยนั้นเราก็คลืบคลานกันไปซึ่งดิฉันคิดว่าถ้าเป็นอย่างนี้ได้แล้วก็ปลายปีเนี่ยค่ะนักท่องเที่ยวกลับมาลูปที่ค่อนข้างปกติเนี่ยเศรษฐกิจก็จะหมุนไปถึงพี่น้องประชาชนได้อย่างชัดเจนแน่นอนในระหว่างนี้พี่น้องประชาชนก็ช่วยกันเตรียมเมืองเพื่อเราจะได้เป็นมืออาชีพในการท่องเที่ยวของเราต่อไปส่วนรัฐบาลนะดิฉันอยากจะ
ครับ
มันมีเรื่องหลายเรื่องที่อยากจะพูดคุยว่าในเมื่อตัวอย่างที่เราผ่านมาเนี่ยประสบผลสำเร็จในสิ่งที่เราพอใจแต่มันยังมีข้อจุดอ่อนอยู่มากในเรื่องของกฎระเบียบต่างๆหรือว่าเรื่องของการให้ความช่วยเหลือภาคธุรกิจอะค่ะก็อยากจะให้เขาเนี่ยช่วยดูแลในเรื่องเหล่านี้ด้วยนะคะ
ครับ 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 ก็เรียกว่า ความหวังของภูเก็ตเนี่ยใกล้แล้วแล้วก็ปกติเนี่ยพอพูดถึงฤดูของการท่องเที่ยวแล้วก็จะถึงเดือนธันวาเนี่ยไม่ทราบว่าฤดูการท่องเที่ยว มันมีช่วง low ช่วง high ของทางภูเก็ตเนี่ย season ของการท่องเที่ยวเป็นไงบ้างครับ
จริงๆแล้วของภูเก็ตเนี่ยเที่ยวได้ทั้งปีเลยนะคะตอนนี้แต่ว่าถ้าจะให้บรรยากาศดีๆหมายความว่าอากาศดีเลยท้องฟ้าเป็นสีฟ้าใสเลยอะไรเงี้ยก็จะเริ่มตั้งแต่พฤศจิกาเป็นต้นไปค่ะพฤศจิกาจนกระทั่งถึงสิ้นเมษายนและหลังจากนั้นก็หลังจากนั้นก็จะเที่ยวได้ทั้งปีค่ะเพียงแต่ว่าอากาศอาจจะ
มีอะไร ครับครับ ครับ อ๋อ
ชุ่มฉ่ำนิดนึงนู่นนี่นั่นแต่ว่าเราจะมีแป๊บเดียวค่ะไม่ฝน8แดด4อีกแล้วค่ะตอนนี้เป็นไปได้ครบหมดทุกอย่างนะคะแล้วก็มีที่เที่ยวมากมาย
ครับ มีโปรแกรมพิเศษอะไรไหมครับมีโปรแกรมพิเศษอะไรไหมครับว่าให้พี่น้อง ที่อยู่แต่ละจังหวัดเนี่ยช่วงของปีใหม่เนี่ยจะเชิญชวนมีโปรแกรมพิเศษที่จะดึงดูดให้เขาได้มาสัมผัสธรรมชาติของภูเก็ต
มีแน่นอนค่ะพี่พีถึงบอกว่าเราเตรียมการเรื่องของ Marketing นะคะแล้วก็การเตรียมความพร้อมให้นักท่องเที่ยวไทยคนไทยพี่น้องของเราให้มาเที่ยวเยือนภูเก็ตนะคะเพราะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดแล้วค่ะสำหรับที่การที่จะมาเยือนนะคะแล้วก็ขอให้รอดูเที่ยวทริปของเรานะคะว่าเราจะมีโปรโมชั่นอะไรดีๆส่งไปสู่พี่น้องประชาชนคนไทยของเราด้วยค่ะหลังจากที่เครียดโควิดที่กรุงเทพมหานครแล้วก็ภาคต่างๆก็อาจจะมาผ่อนคลายที่ภูเก็ตกันนะคะ
ครับ ครับ ครับครับสุดท้ายนะครับ ในการเปิดบ้าน Phuket Sandbox เนี่ย สุดท้ายฝากถึงท่านผู้ชมที่อยู่ชมทางบ้านเผื่อจะ อย่างน้อยก็เป็นกำลังเข้าไปสนับสนุนแล้วก็มีโอกาสเข้าไปพักผ่อนผ่อนคลาย ฝากถึงท่านผู้ชมสักหนึ่งนาทีครับ
ค่ะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะพี่น้องประชาชนทุกท่านค่ะที่ให้กำลังใจกับคนภูเก็ตมาโดยตลอดค่ะ Phuket Sandbox นี้เป็นการเปิดเมืองภูเก็ตสู่ สากลหมายความว่าสู่นักท่องเที่ยวต่างชาติก็จริงค่ะแต่แขกผู้มาเยือนของเราก็คือพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศดิฉันก็ยังขอเรียนเชิญชวนนะคะเข้ามาร่วมในการเยี่ยมเยือนภูเก็ตนะคะเพราะว่าภูเก็ตวันนี้ธรรมชาติงดงามมากอาหารก็อร่อยค่ะบรรยากาศดีครบและราคาก็เป็นราคาที่ทุกๆท่านสามารถจับต้องได้นะคะ มาเที่ยวภูเก็ตของเราเพื่อผ่อนคลายบรรยากาศของทุกท่านไม่ต้องเที่ยวทริปไปถึงต่างประเทศค่ะเรามาชิมลางมาลดีฟก่อนที่ภูเก็ตเนี่ยค่ะแล้วทุกท่านจะไม่ผิดหวังเลยพวกเรายินดีต้อนรับนะคะ
ครับท่านผู้ชมครับ เรื่องของ Phuket Sandbox ก็ จะเป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับฝากท่านผู้ชมอย่างน้อยก็เดือนธันวาก็จะมี บรรยากาศดีๆ น่าจะเกิดขึ้นวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณอัญชลี วานิช เทพบุตรเป็นอย่างมากครับที่มาช่วยเปิดบ้าน แซนด์บ็อกซ์ภูเก็ตให้พี่น้องที่รับชมทางบ้านได้ทราบความคืบหน้าครับขอขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ
ด้วยความยินดีค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอกราบลาท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
สิงห์เลมอนโซดา0แคลอรี่ วิตามินซีสูง สดชื่นไปพร้อมกับความซ่า ใหม่กลิ่นส้มยูสุลองเลย
มีโซดาลีโอติดตู้เย็นไว้ สดชื่นครับ
น้ำหอมปรับอากาศแม่เหล็กติดตู้เย็นจากลีโอ ร่วมสนุกได้จนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2564 เท่านั้น โซดาลีโอ